แต่บริการของเขาครับ
เอาละค่ะ ขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับพิธีกรในช่วงพิธีการค่ะ ดิฉันขอลาไมค์เพียงแค่นี้ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณดิวพิธีกรภาคสนามด้วยนะคะ ตามนะคะ วิถีทัศน์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านได้เดินทางนะคะ มาถึง
เอาป้าปีนะ ไม่จนเลยเนี่ยวันนี้
ด้านหน้านะคะ
ตัวเต้ามา
สองสามท่านช่วยโทรตามนะคะ
เร็ว พี่ๆ เร็ววิดีโอแล้วนะ
นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ร่วมต้อนรับนะคะ ท่านรัฐมนตรีนะคะ ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันในวันนี้นะคะ วันนี้ท่านได้ให้เกียรตินะคะ
ป้าปี
ประธาน
ไม่จนเลยนะ
ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่นะคะ หรือ Field Day นั่นเอง ซึ่งในงานนี้นะคะ เป็นการจัดเป็นกิจกรรมสำคัญนะคะ ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลยนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะของเกษตรกร
ว่าเจอคนมานานเป็นคนนี้นะ
ฤดูการผลิตนะคะ โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้มีการบูรณาการร่วมกันนะคะ ยกทัพมาเลยค่ะวันนี้ มาที่นะคะอำเภอ
เดี๋ยวเชิญเพื่อตรงเป้งเลย เก็บ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
มาในตัวเต้าพี่มา
ขณะนี้นะคะ ทางประธานในพิธีของเรานะคะ ได้
เดินให้ดีคุณพี่ เออ รถมันเที่ยวเลย
ขอเสียงดังๆ เลยนะคะ ตอนนี้ก็ท่านก็ได้มีการทักทายนะคะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่นั่งอยู่ด้านนอกเต็นท์นะคะ
คนละเรื่องกันเดียวกันเนี่ยนะ
ตอนนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะ ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ
ค่ะ ตั้งแป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บเดียว
เอาเลยจ้า นุ่นๆ กันเลย ตั้งเลย นุ่นๆ กันเลยทีเดียวเลย อ๋อ
รออีกสักครู่เดียวนะคะ ท่านประธานนะคะ ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกสักครู่เดียวนะคะ